วันนี้มาติดไฟตัดหมอก ของยามาฮ่าฟินหนึ่งหนึ่งห้า หัวฉีดสองศูนย์สองสอง ก็ มีคนบอกต่อตรงแล้วแต่เขาจะ เนี่ยแบบรถสปาร์กนั่นเนาะ อืมก็มีสปาร์กนี่ ไฟกาแมวสีไฟตาแมวสี่อัน ไฟตัดหมอกสองสีสองอัน นี่ก็จะเอากับไฟตัดหมอกเขาแล้วแต่ก็ผ่านรีเลย์ รีเลย์สีขาแล้วก็มันจะมีฟิว ฟิวเหียไปไหนล่ะ มันจะมีฟิว ฟิวก็เสียบนี่ เนี่ยอย่างเสร็จเสียบเข้าไป ตัวนี้ก็ สายไฟเอามาจ่อไว้นี่แล้ว ขั้วบวกขั้วลบ ไฟ มันก็ยังตีเขาต่อกันนั่นนะ ตัวอัน ขั้วแปดห้านี่ มาเอาไฟที่ไฟลี ขั้วนี่ เข้าไฟลี ตอนแรกว่าจะเอาสต็อปเบรกสต็อปเบรกนี่มันอันใส่ตัววัดโวลต์แล้วเลยบอกไปยุ่งกับมันแล้ว เอาเสียบเนี่ยแล้วก็ แปดหกนี่ลงกาว แปดห้าแปดหกนี่ ขั้วใดก็ได้ถ้ามันบ่มีบ่มีไดโอดไหนนะ บางคนหาว่าอัน ต้องต่อแปดหกถึงจะถูกถ้ามันบ่มีไดโอดบ่มีอย่างนี้ต่อทางใดก็ได้แต่ส่วนใหญ่ เอาว่าส่วนใหญ่นะส่วนนักแล้วเพิ่นจะแปดห้าออกแปดหกแปดหกลงกาว สูตรของเรานี่ลงกาวนะ เออแล้วก็นี่ก็ไฟจากแบตปุ่นมาก็ มาเข้าสามสิบ สามสิบก็มาออกแปดเจ็ดเนาะแปดเจ็ดน้ำเงินนี่ ก็มาเข้าตัวนี้ แล้วอันขั้วลบของแบตนี่ก็มาเข้านี่ เข้าหนึ่งออกสาม เขาจะต่ออย่างก็ต่อไปแต่ชั่วโมงนี่ ใจอยู่ชุดเดียวคืออันไฟตัดหมอกสองสี วันหน้าถ้าเขาจะ ต่อตัวไอ้ชาร์จแบตต่ออย่างเขาก็มาใส่ ใส่สายนี่ อันนี้สุดท้ายมันจะอยู่ทางเพศเดี๋ยวจะอันหาโครงเล็กมาใส่นี่อยู่นี่ ถ้าวันหลังเขาจะต่อสายนะเขาเสียบสาย อืมก็บ่น่าจะต้อง อืม ก็ต้อง ลองพอกันถ้าว่ามีสายมีตีลงบ่ต้องถอดชุดสีก็ดีหน่อยแต่มันก็สะดวกขึ้นนะ อืม ถ้าบ่อันถ้ายังลด กันใหญ่ๆตีอันมันมีจ่องว่างปอนี่นะเอา terminal อย่างดีเลยเข้าหนึ่งออกสี่ อันนี้นี่อย่างดีแล้วมันต้องกลัวมีปัญหาเลยเนี่ย ตัวนี้นี่ถ้าเราติดอันวัตต์สูงก็ว่าแอมป์สูงเกินนี่นะมันก็ฮ้อนๆอยู่นะ อืมถ้าอย่างว่าสปอตไลท์ สามสิบเออสปอตไลท์วันนั้นลองสี่สิบสองดวง แล้วไฟตัดหมอกสีเหลือง เต็มเต็มสูตรเลยฮ้อนเลยตัวนี้นะ แต่ตอนนี้เราใส่สาย จี อี ก็คือ ไฟตัดหมอก สี่สิบวัตต์ แล้วก็ไฟกาแมวไฟเออไม่ใช่ไฟตาแมว ไฟตาแมวนี่ หนึ่งจุดห้าหรือว่ากี่วัตต์นี่บ่บ่สองงานรวมแล้วบ่บ่เกินห้าสิบสองชุดนี่นะ หมายถึงอันนี้สี่ตัวแล้วก็ไฟเหลืองไฟอย่างนี้สองหมดกันหกอันนี่บ่เกินห้าสิบ ห้าสิบสิบสองสี่สี่สิบแปดกับสี่แอมป์ปลาย ถ้าตัวนี้ ชาร์จแบตตัว อะอย่างตัวก็ ห้าแอมป์กว่า สี่ห้าหกบ่เกินหกแอมป์ อืม บ่เกินหกแอมป์ แปดแอมป์นี่บ่บ่ฮ้อนตัวนี้นะ สรุปแล้ว เข้านี่แล้วก็นี่ก็ จี อี ก่อนตอนนี้รอ รอไฟไฟตัดหมอกยังส่งมาบ่ถึงเตอ เดินสายก็ เอาเดินตัวนี้นะแล้วก็ลัดตังคอนอันลัดตังคานบนของโค้งเครื่องนี่นะ แล้วตังไหนปุ่นมันจะมีอันขอบชุดสีตอนเนี้ยมันจะมีหู ถ้าเอาลัดคานจากปุ่นมานะข้ามคานมามาออกอันหูชุดสีนี่ มันจะลบ ลบสายไฟของระบบแล้วก็ ลบความร้อนนะอย่างจะหลายอย่างเลย ทางด้านเพ่ เขาบอกเอามันมาเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์มีสายอะไรอย่างอยู่เขาก็บอกใครยุ่งอ่ะ แต่ถ้าตัวนี้มานี่คือมันลบสายไฟทั้งหมดเลยบ่บ่โดนอย่างละ นี่นะ อืม หันบทีเนาะทางไหน ขึ้นมากับมานี่ เดี๋ยวก็จะมา หาตีเน็บอยู่แถวๆนี้เพราะฉะนั้นสุดท้ายคือไฟมันจะหาย จี ขึ้นมาแล้วก็มาเน็บอยู่จ่องว่างตรงเพศ จ่องว่างมันปออยู่ อืมก็บ่มีอย่างนักอะ สรุปแล้ว ไฟ ขั้วแปดห้า ไฟเตียน ทำ ทำปฏิกิริยาอันสะพานไฟ ดูดนั่นนะ เอาที่ไฟรีหรือว่าสต็อปเบรกก็ได้บ่ต้องไปบ่ต้องไปตัดสายอันระบบของไฟสวิตช์ปิดเปิดละ อืมเพราะหมู่นี้เขาเปิดสวิตช์มามันก็ไฟถึงจะมา แล้วก็นี่ จะมีสวิตช์อยู่แหมตัวหนึ่งสำหรับปิดเปิดแหมกำหนึ่งกันเหนียว ขั้วแปดห้านี่นะ อืมมันจะมีสวิตช์แหมตัวหนึ่ง อืมอย่างอย่างกันนี่ เขาเปิดสวิตช์ ไหนวะกุญแจกู อืม เราเปิดสวิตช์ ถ้าเราบ่เปิดตีนี้นี่นะเปิดไฟตั้งหน้าจะได้ก็บ่มีก็นี้เราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ เออนี่ อีกับ สวิตช์สองตี เพราะฉะนั้นแล้วก็มันจะมีฟิวส์อยู่นี่ตัวหนึ่ง ฟิวส์ตีอันสวิตช์ปิดเปิดนี่นะ แล้วฟิวส์แห่งตัวหนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆแบต อืมถ้าใครกลัวก็อันสายไฟนักก็ตัดตีอันใกล้รีเลย์นี่ เออตัวเนี้ย ใส่ฟิวส์ก็ได้แต่แต่บ่ต้องใส่ก็ได้เฮามันจะใส่ต่อนัก เพราะบางทีมันช็อตมันอย่างขึ้นมานี่บางทีมันก็จะช็อตตีนี่แล้วก็ตีอัน อย่างก็แบต อืมตีสวิตช์นี่บ่ใครมีอย่างนะ แต่จะได้มันมีรีเลย์มันก็เป็นวงจรใหม่ ใจไฟน้อยสตาร์ทอันโหลดที่มีแอมป์นัก สตาร์ทนี่ก็ประมาณแอมป์หนึ่ง อย่างนัก อืมถ้าเอาเอาอันอย่างก็เอาใส่สายไฟลักต่อจากแบตโดยตรงอย่างหมู่นั่นน่ะมันก็ไปกินไฟระบบอัน เพิ่นว่าอันอย่างก็เพิ่มค่าแอมป์ของสายโหลดสายก็จะพังเร็ว แต่แต่ว่าเจออันไอ้บ่าวเปิ่นใจรถเวฟร้อยสองห้า วิ่งมา แสนกว่าโลละแกมีสปอตไลท์ใหญ่ แล้วไฟตัดหมอกสี่ตัวตีชาร์จแบตพร้อมแกต่อจากแบตหมดเลยเฮานะพอละแกแกจอดรถให้เฮาพอกำหนึ่ง เปิ่นก็ว่า สองปีปลายละรถใจงานนักตัวว่ามันเป็นอย่างว่าแบตก็ยังแบตเก่าเลย สามจุดเจ็ด หรือ สามจุดห้า เนี่ยสรุปแล้วแบตเก่าแบตติดรถ อืม ก็บ่หันเปิ้นเป็นหยังนะ แต่แต่เฮาก็เอาเอาจีไว้ก่อนนะเอาเอาเหนียวเหนียวไว้ก่อน ส่วนไอ้ ระบบของเฮาที่ใจนี่ตัว ขั้วแปดหกนี่มาลงโค้ง กี้ก็เอาไฟ เช็คละ ลงโค้งนี่นะ แล้วก็ ชี้ เนี่ยนะ ตัวนี้จี้ขั้วหนึ่งจี้สาย นี่นะ ไหนวะโค้งไอเวน เดี๋ยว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  อืม เออเอีย ขั้วหนึ่งเขาจี้ที่อันโค้งปุ่นขั้วหนึ่งอยู่ที่สายนี่ มันตีดนี่ก็แสดงว่า เออ สายดินมันลงเข้าระบบละ มีอย่างเดี๋ยวก็รอสายอันเออรอไฟสองระบบ ไฟสองสีไฟตัดหมอก ต่อออกนี่ ก็จะเอามาติด ติดหลุมซ่า หรือว่าอาจจะต่อต่อ พี วี ซี นี่ติดสองมุม ไฟตัวนี้ต้องติดสูงหน่อยถ้ายังเราติดหลุมนี่นะ องศามันต่ำ ถ้าเราติดสูงนี่เราส่องจากบนลงหลุมมันจะปรับได้กว้างได้ไกล แล้วก็มันมันจะบ่ แย้งตา อืมของเราเนี่ยมันแย้งตาจังไฟไฟหน้า แอล อี ดี ชุดนี้ก็บ่จะแย้งตานะ นี่หันเลยนี่ สูงต่ำสะ สะท้อนสองลายออกมา อันนี้บ่แย้งตา อืมเราออก ไปออกกำลังตีสี่ก็ จอดถามละออนบ่าวที่เปิ้นแอวกลางคืนอยู่เขาก็บ่บ่แยงตาเพราะฉะนั้น ยี่ห้อหยังบ่รู้ต้องไปพอตีอันใน ในบันทึก อืมรุ่นนี้บ่แยงตาก็บ่ได้แจ้งขนาดว่าไก่จนหันนกหันหันงู อย่างสามเมตรสามสิบเมตรหนังดอก แต่ก็ได้อยู่ ไฟไฟอันไฟตัดหมอกนะ กันนี้ก็มาใส่นี่แหมชุดหนึ่ง สรุปแล้ว แปดห้ามาจากครัว ไฟหรี่หรือสต็อปเบรกก็ได้บ่ต้องมาต่อตีอันกุญแจแปดหกลงโค้งเนาะ แล้วก็นี่ ขั้วบวกจากอันแบต มาเข้าสามสิบ แปดเจ็ดมาเข้าสวิตช์นี่ขั้วลบของแบต ก็มาเข้าที่ชุดนี้เข้าโหลดชุดนี้ออกโหลดหมดเลยเข้าหนึ่งออกสาม ประมาณบ่เกินสิบแอมป์นี่แปดแอมป์สิบแอมป์นี่บ่ฮ้อน ฮ้อนนี่หมายถึง ฮ้อนจนอาจจะช็อตจะอย่างนี้นะเออมันมีตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอไฟมาแล้วก็ก่อยมาชุดไฟมาก่อยมาใส่แหมกำหนึ่งเดี๋ยวจะเนี่ยสายเรียบร้อยหมดแล้วก็เนี่ยรอไปก่อน ลายปุ่นแต่ก็มีอย่างวันหน้าถ้าเกิดว่า เขาจะต่อรถนะเขาจะเอาสายใหญ่ๆมาอีนะเขาก็ดึงมัดจากปุ่นดึงมาเลย เลาะข้างนี่ มันจะลบสายทุกสายลบความร้อนลบอัน แข้งเครื่องขึ้นมาหมดเลยบ่มีปัญหาลายเพ่ มันมีตึงไอ้อย่าง สายคันเร่งไอ้อย่างเขาก็ ต้องได้เตะอ่ะเขาขั้นขั้นเตะมาเนี่ย อันนี้นี่ใจไฟดึงนะ บ่ได้เตะน็อตเตะอย่างสักอย่างอ่ะนี่ เตะชุดข้างน้อยเดียว อืม แล้วตัวนี้ก็ ไฟแสงไฟสัญญาณสวิตช์ลัก สิบห้า เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า หมดกันสามสิบ อืมตัวนี้ก็อยู่อยู่บนสวิตช์เบรกเกาะมันจะมันจะมีจ่องของมันเลยมันบ่ตกละ ตัวนี้จุดอ่อนของมันนี่สายเนี่ย ไอ้สายพันเชอร์ก็สายอันมัดไฟแล้วก็อันส สวิตช์สัญญาณไฟเกียร์นี่นะ มันจะมีอันขอกันนี่ขอปากมันอยู่ลงหลุม เวลาเรายัดเข้าแล้วเครื่องวิ่งมามันสายมันตกตกมามันจะโดน โดนไอ้นี่แข้งนี่ ความร้อนจะร้อนขนาดเลยสายโดนแข้งเขากลัว ก็เลยใจสายปันแล้วก็ใจอย่างมัดให้มันลอยขึ้นบนเนี่ย อืม แต่นี่ถ้าจะให้ดีต้องไปหาช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีๆนะหา หัวกับสายที่อันมาตรฐานน้อยที่ทนความร้อนได้ เอามาเนี่ย พออย่างแอร์ล็อกรุ่นแรกที่อย่างที่เคยทำคลิปว่านะอันนี้เขาไปหันของแต่เลย อันคนรู้จักกัน รถขายอันขายโจ๊ก แกก็มีปัญหาตัวเนี้ย โคตรสิบสองขึ้นพ่องบ่ขึ้นพ่องแต่สรุปเราเป็นปลั๊กมาจากมัดไฟอ่ะ ปลั๊กตัวนั้นมันสปาร์กไฟแห้งๆมันทนห้อนมาได้กรอบพ่องอย่างพ่องรวมพ่องมีหมดเลย ก็บอกอยู่นะเปิ้นว่าจะไปร้านรถเครื่อง เออแต่ของผมนี่บอกไปร้านรถเครื่องแล้วเขาต้องบอกว่า ไปไอ้ ร้านอิเล็กทรอนิกส์ตีมือดีๆให้เปิ้นไปเปลี่ยนปลั๊กสายไฟที่มีมาตรฐานสูง ทนสปาร์กทนแหงไฟสูงได้ มันถึงจะจบ ถ้าไปร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนี่ก็ใจไปก่อนนะครับ พังนักๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นสายเรื่องสายไฟนี่จะให้ดีเปลี่ยนปลั๊กเปลี่ยนสายอย่างนี้ต้องไปร้านอิเล็กทรอนิกส์ ตีมือดีๆนะเออเปิ่นถึงจะฮู้ สายไฟสายอย่างกระจ่างของดีมันมีถูกหรอก เออ ที่ก่อนเนอรอมัดไฟ เออรอชุดไฟมา กี่ส่งมาละชุดไฟ ก็สวิตช์สามสเต็ปสั่งจากเมืองจีนพอดีมาวันเดียวกัน จับพอดี ตอนแรกต่ออันสต็อปเบรกเอออย่างก็ วัดโวลต์เข้าสต็อปเบรกแต่สต็อปเบรกนี่มันกินไฟฟิวสายเส้นเดียวกับอันปั๊มติ๊ก เพราะฉะนั้นสต็อปเบรกนี่เอามาใส่อัน ไฟไฟหลีเลี้ยวนี่นะ เออที่อันไฟหลีตาหน้านี่ ตัวนี้มันเป็นอันฟิวสายไฟคนละเส้นกับอันปั๊มติ๊ก ผมต้องการให้มันเป็นภาระกับปั๊มติ๊กเพราะฉะนั้น ต่อ ตัวนี้ ลงมาเพ่ เรามาเข้ากับอัน มารวมสายกับตัวนี้ แล้วต่อที่รีเลี้ยว ตัวนี้ก็เป็นอันสาย ที่ว่าไปสตาร์ทที่แปดห้าแปดหกนั่นนะ ส่วนอัน ตัวไฟสองสีครับอัน สวิตช์สามสเต็ปนี่ ตัวสวิตช์สามสเต็ปนี่ มันจะมีอยู่เส้นหนึ่ง สีดำ สีดำนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ก่อน เออไฟตัวนี้มันเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่อันเข้าไฟบวก และแหมสองเส้นนี่ เข้าขั้วลบ เข้าขั้วลบแล้วก็อันตัวขั้วลบของอันไฟนี่ มาเข้าที่นี่เข้าที่มันออกมาจากแปดเจ็ดนั่น แล้วก็แหมสองเส้นนี่ต่อต่อเข้ากับอันขั้วลบของอันสวิตช์สามสเต็ป แล้วก็นี่ก็ ถ้าเปิดนี่ เส้นนี้เดี๋ยวก็ต่ออย่างนั้นต่ออย่างตี ตัวเนี้ย สายอัน ดินนี่ เอาเข้าที่แปดเจ็ด แล้วก็แหมสองสายนี่สูงต่ำสูงต่ำนี่ก็มา ใส่ครับอันสวิตช์ตัวนี้ จะใส่ครับตัวที่อันพ่วงกับสวิตช์สามสเต็ปเดี๋ยวใส่ให้พอเลยดีกว่า ต่อละ สายดินของอัน ไฟสูงต่ำนี่ เข้าที่แปดเจ็ด แล้วก็ ไฟสูงไฟต่ำมาติดกัน แล้วก็นี่ตัวสวิตช์นี่ สายอันบวกของ สวิตช์นี่เข้าแปดเจ็ด แล้วก็นี่สวิตช์ เหลืองเหลืองขาวนี่ มามัดกับอันตัวไฟ อืม หายห่วงเรียบร้อย เออเหี้ย เออปิดไว้ ก็มีตียังจะมีแหมอันหนึ่งก็คือ ตัวที่ เดี๋ยวเนอะ ตัวที่เข้าแปดห้า เขาจะอันที่ว่ามันมาจากอัน เนี่ย ไฟลีนี่นะที่มาเข้าครัวแปดห้านี่นะ ใส่สวิตช์นั้นหนึ่ง อ่าแล้วก็มีใกล้ๆแบตปุ่นใส่ฟิวอันหนึ่ง และตั้งเพก็จะมีฟิวแห่งตัวหนึ่ง น่าจะ ฟิวที่สวิตช์สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ฟิวที่แบต ฟิวที่แบตมีสองที่ โอเค เดี๋ยว สายนี่บ่นักเออบ่ต้องไล่อะตัวนี้นี่เดี๋ยวเขาจะเอามาปั้นกับตัวนี้เอาน็อตออกแล้วก็มาปั้นขอบในเออบ่บ่ได้ถอดชุดสีชุดอย่างละ และสายไฟมันจะอยู่ตั้งบน เออบ่บ่ได้ไปยุ่งกับอันสายกับระบบลายปุ่นแล้วก็บ่โดนความร้อน อืม แล้วที่มันเปลี่ยนไปแหมน้อยก็คือไอ้ตัววัดโวลต์ก็มากินอันไฟของไฟดี เพราะว่าถ้าเราเป็นสต็อปเบรกตัวนี้นี่เบรกกับไฟอัน อันอย่างก็ปั๊มติ๊กนี่มันเส้นเดียวกันต้องบ่อยากให้เป็นภาระตัวนี้เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนมากินนี่หมดเลย อืม มันก็แค่สี่สิบวัตต์ นะก็แต่แต่ก็จะใส่รีเลย์อยู่ สรุปแล้วก็จะถ้าวันหน้าเราจะเอาอันตัวชาร์จตัวอย่างใครมาใส่ให้เส้นสองเส้นนี่เอากับมาเอาสายมาเสียบนี่เลยอันนี้มันเข้าหนึ่งออกสาม อืมโอเคเนอะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ยังเพ้ออยู่เลย ไม่มีปัญหาแล้วอันนี้ชุดสีรุ่นนี้ถอดง่ายกว่าเว็บ เว็บร้อยสองห้าใหม่นี่ถอดยาก อืมถ้าเทียบระหว่างฟินกับเว็บนี่นะ ความสะดวกเรื่องถอดชุดสีนี่อันนี้ง่ายกว่าและจะเปาะบางจะได้หัวแต่ของฟินนี่จะเปาะบางขนาดเลยต้องระวังให้ดีเลย โดยเฉพาะตัวนี้ <coughs> แล้วก็ขอบขอบไฟใต้ตรงบน หักง่ายขนาดอันนี้นะ อืม เนี่ยออกติดเนี่ยลองกำหนึ่งเดินเครื่อง อ่าเพราะฉะนั้น จบข่าว สำเร็จ เสร็จสิ้นด้วยดี ตอกเบรกกันเร็วที่กระบอกมีปัญหาอย่างนั้นเดี๋ยวเขาไล่ ม้วนสายเผื่อไว้อันนี้ถึงเผื่อไว้หมด สายจากหน้าไปหลังกับประมาณเกือบวาหนึ่งพอดีอะ ม้วนเก็บมีมีตีลบตีอย่างอย่างดีเลย อยู่ตรงบนหมดบ่หลงหลุมเลย นี่ก็ได้ละ โอเคเนอะจบข่าว